ตอนน่ะ
คันอดอีกมื้อนึงนะแม่นแล้วนะ
สี่ห้ามือผ่านมาก็เว้นตกอะนะ
อืมบัดถือมือได้ที่ว่าสร้างเพิ่นในมั่งหลังคาออกพอดี
เออมันอยู่มือ
แม่
สาวก็มั่นใจแล้วเนาะมันเป็นยังดอก
พอเราขอเวลามื้อเดียวเนาะ
แม่นมื้อนึงก็แล้วหรอกนะ
อืมอืมอืม
คันว่านั่นก็ตื่นมาคันว่าฝนบ่ตกนะแม่นตื่นมานะแม่นแล้วนะบ่ฮอดมื้อซ้ำเนาะขอเจ้ามุงกันเลย
ข่อยเห็นแล้วตกใจ ว่าสิไปอันน่ะเบิ่งน้ำบัดมืออันน่ะเพิ่นปรุงนี่ได้มืออันใดปรุงศพมันเมาเฮ็ดพอดี พอน้ำพิงก็มาพี่ ว้า
แต่มื้อนั้นยังทางนี้ก็บริจาคได้บริจาคโทรศัพท์ได้เพราะว่าน้ำมากไอ้เนาะพากันลงไปผู้ใดอยู่ต้นเนาะปลายังหัว
อืม เอาปลาพู
<laughs> บ่ได้เบิ่งเลยโทรศัพท์กันจนช่วย
เออ แบบสนใจน้ำปูน้ำปลาพุ่น
แม่นเขาก็บ่ได้คิดนะว่าเพิ่นสินั่นสินะ
เออ อืมอืม
เพิ่นก็ส่งเสียงมาดอกเพิ่น
เรื่องการยังอยู่
อืมมื้อนี้ได้เนาะบ่เตียงไปเนาะ
แม่นมื้อนี้
ไปน้ำน้องสิงไซ
แต่ว่าไอ้วางแผนไว้เนาะที่ว่า น้องจิงชัยกับน้องมูบ่ได้ไปมื้อเดียวกันน่ะสิพาอาสาพาน้องมูไป
พอน้องหมูมีหมู
บัดนี้ แม่นบัดนี้น้องมูกับน้องจิงชัยหมอนัดมื้อเดียวกันบัดนี้
ตรงกันเลยวันที่
แม่นก็เลยพ่วงกับรถบ่เตียงเลยมันก็สบายเนาะมันดี
อืมสบายอีกไปเนาะ
มันจังบ่เสียรถหลายหลายเทื่อ
ไปบาทเดียวที่
แม่นเมารถตู้ไปกับว่า
ยังบ่ได้งาม
<laughs> สาวงามโอ้สบายดี สิเมื่อไรอยู่บ่บ่นี่เนาะฝนตกค่อยพี่น้องเอ้ยอ่าระวังใส่บาตรหยาดพกแล้วฝนก็ลงมาทุยหัว อ๋อ ลองหายใจแต่ไปใส่บ่ได้แล้วบาทนี่ อ่า
การขอส่งข่าวสู่ตลาดที่เรา
โอเค เนาะกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ อยู่วัดเลย เนาะ ฝนยังตกแห้งขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งานเป็นต่างๆได้กันหน่อยเด้อ จากที่หัวเมืองเมืองเมืองรู้ ที่เราสามหัว
โอ้แล้ว
เป็นใจเป็นเจ้าว่าสามเป็นชื่อ เราไม่ได้แต่ที่ว่าเป็นเหตุเป็นข้าตามเรื่อง
ตกแห้งเลย
บางคำแต่
ฮะคุณว่า
เป็นข่าวด้วยตลาดของเรา บางคนที่บางคนที่จะรู้นะ
ในวัดฝนตกวันนี้ยังยังไปใกล้
รู้เสมอเนาะขนาดว่า
ถ้าฝนตกยันผือบัวเนี่ยยังไปไปนั่งใกล้ๆเออ
คนว่าสิเย็นแน่เนาะ
อ่าใส่บาทแล้วบาทกลับบ่ไล่บาทนี่ ฝนตกแห้งขนาดพ่อพี่น้องเลยเนาะ โอ้แต่ละคน พากันนั่งอยู่
แต่ท่านบุญประกาศแล้ว แต่พระเพื่อนเรื่องหากันไปที่เราเด้อ
ห่านขายลูกชิ้นเอาหนีไปอยู่ใช่เลย
แต่ท่านเรื่องรู้แต่พระเพื่อนนี่บ้านเฮาเคยเอิ้นเนาะ
ไป อยู่หลังพุ่นไปจ้าเนาะ
ในการที่เราเป็นนี่เป็นการตกเรียน เออแต่แล้วไปเสียประกันประกันเพิ่นประกันไฟมันแล้วเนาะพวกเราเนาะมาแล้วกัน
ตกแห้ง
เออเพราะว่าการเฮาจมเมือง
แต่ละคนย่องอยู่
มันจะเป็นโรคเป็นโรคจงมาสั่นเนาะมาไปกินข้าวข้าวแล้วเออจะไปกินข้าวทานมาเด้อ
จ้องอยู่ถ่าลูกแต่ลูก เอาถือว่าคนโบราณปันไดไปพี่น้องเลย
เออคือร่วมร่วมเนาะร่วมใจแล้วไปร่วมงานเนาะเออเพิ่นจะได้เพิ่นโตเนาะในนักทำไปว่าไปเพิ่มอยู่เนาะเออไปทำให้ดัดเติมอยู่เด้อมาหน่อยเด้อ
กระจ้องก็ไปถือมา จะไปที่เขาบัวซ่ากับอะไรอีกนี่เนาะ
เกินดีเนาะเมื่อไหร่เกินดีอัน
ฝนก็ตกไม่ได้ฝนตกตกดินอีก ค่ะ รอถ่าเบิ่งไปพี่น้องเลยรอถ่าฝนหัวอีกสักหน่อยเนาะฝนเกลื่อนสักหน่อยก็พากันไป ลงไปติดข้าวบัวซ่าแล้วก็อยากน้ำอีกเท่านึง อืมไปก่อน อืม
ม่วนชวดไปชวดมาอยู่
อ่ะ ป่วยแล้ว ยันยันเมื่อนี่ยังขี่รถอันน่ะล่มอยู่ค่อย
ดีเด้อเพื่อนข่อยใกล้ คือว่าน่าจะได้ขึ้นหัน
เดี๋ยวเราคนใกล้ได้หะเนาะ
หมูไก่ก็อีกสิ
ยังไกลไปอยู่หัดไปหาน้องวิวนี่ผู้เพิ่นคือไปย่านพ้นสานะพุ่นน่ะ
แล้ว
ลงเหรอ
ไปเช้าไปก็หิวข้าวเหรออยากเมื่อกินข้าวเหรอ
อืม แต่ก็ ทางมือช่วยหน่อยก่อนไปนะ ได้ยินแต่เสียง
สวัสดี
โดยต่อเงิน เพื่อนน่ะใกล้อยู่ว่าเพิ่นสิขึ้นหาน้องบิวได้สิไกล แต่เพิ่นใกล้กว่าเฮาอีกนะฮะ โอ้คือตายง่ายได้ย่างไปหน้าผู้เนาะ
อันเจ้าบ่ได้มาติ
อืม ก็ได้มา
ตอนเช้าพอเด็ด
แดดดีมาเช้านี่เนาะ
เมื่อได้เมื่อเฮือนเป็นยังไง ไปทางอื่นเมื่อกันสิ
เออ
เมื่อเฮือน
ได้น่ะเพิ่นน่ะ ล้างลงอีเซล บริยานน่ะ เออ
โอ้ไปแล้วบัด
เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว โอ้ ไม่นะของข่อยเอาเงินเลย อืม เบิ่งก่อนถ้าเบิ่งคนล่มได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เบิ่งไปแต่ล่มใช่เนาะ มื่นก็อย่างกินนี่แบบ ปลาเต้าหู คอยเด้อคอยเด้อ ถ้ากันล่มนี่หัวข้าวแตกเลยเนาะ อืม ไปไปพี่น้องเลย ทางพี่บัดนี้ ยายนี่กระโดดลงเลยแล้วสูงเนาะ คนสูงได้เปรียบแบบนี้เหรอ ย่อยเลย อ่า โอ้โหเนาะไปไปโอเคเดี๋ยวทางสบุนคอลงไปก่อนบัดนี้ หาคานหายางก่อน ฮะ พอได้ลงถ่าลุ่มพอได้ถ่าชัดจะล่มบ่ ว่าอะไร ทาน หมื่นเด้อหมื่นเด้อหรือว่าระวังดื้นเด้อคนน่ะเนาะอ่านทางนี้กะ เอาแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้ทางสบุนลงมา อยู่ตารางมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิ ไปติดข่าวบัวซ่าพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะนี่แต่ว่า วัดบ้านเฮาเพิ่นเทปูนข้าวนั่นกับพ่อแห้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม เฮ้ยสามมือน้องนี่ <laughs> เก้าดอกว่า หาคนเนาะ คนโห เตรียมอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางสบุญก็ขี่รถจักรลงมามื้อนี้เนาะ อืม เจ็บอะใช่ยัง แต่ล่มกันได้นี่พวก อ๋อต้นเป็นอ่างเลยบางนั้นเนาะ ล่มเปตรงนี้เฮ็ดน้ำบ่ไหลได้นี่ ไปไปทางสบุญสิลงมาสิกลับมาทางนี้ก่อน โอ้บางคนเพิ่นก็ยังยันล่มอยู่ เอาแพ้เปียกว่าแล้วตัวเอ้ย <laughs> แพ้เปียกว่าแล้วอ่ะ ฮะเนาะ พี่เด้อบัดนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ลงฝั่งนี้เนาะ เด้อล่มเด้อ <laughs> หมื่นซับกโลบันไดนี่ ลมเปลงมานี่ห่วยเนาะ อ่า <coughs> แม่น ฝนตกฝนดินก็ยากแน่พี่น้องเอ้ย อืม จากที่ใส่บาตรหยาดพกแล้วก็ ก็สิลงมาซื้อของกินอยู่นี่เนาะ ทางสบุญก็สิขึ้นไปหยาดไอ้ในต้นโพก่อน แนะนำต้นโพก่อนเด้อบัดนี้ อืม สบุญก็ซื้อไว้ให้น้องพิงอยู่ลูกชิ้นเวลาชิมาเอา ไปหยาดน้ำก่อนเนาะ เอ๊ะหยาดน้ำได้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นที่ฝากไว้น้ำเพลินก่อน อ้าวโถ่ คนหลายขนาด ค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นน้ำบอดีกัน โดยของเฮาได้บอดี
เฮ้ยลูกอะไรของของมันไม่ได้อะไรตัวลูกใหญ่นะ ใหญ่สองไม้นะ
เหมือนหาหรอก
ขายก้นก็ได้
เออไม่หาพัน
โอ้ได้ขายดี
ที่ใช่ เออไม่สองพัน
แต่ดีปิ้งไก่มาเนี่ย
เออ
แม่นบ่ อ่ะใส่นี่ได้ก็ได้ โดยขอบใจ
เอามาให้แน่นั่น
อ่ะเนาะ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่มาเอาสิขายตัวนี้
ขายดี
แปดพัน
กินไก่
สี่
ชิ้น
สี่กับสิบกับสิบสี่ แม่ปิ้งห้าสองปิ้ง
อ่ะกินนี่บ่กะลายดังเนาะ
เออ
ทุบบาทเดียว
เออ
หัวเจ้านั้นไม่ค่อยแน่
นี่บ่ เออแม่นี่อ่ะ
ทำไม มีจดชื่อไว้อีกบ่ โอ้ รุ่นจดชื่อไว้
ไผ่ของไผ่เนาะ
แม่นแหละ
สิบไปแล้ว
อ่ะ
สิบพันเออ
ฝนตกเนาะเราก็พี่
เออ
ค้าขายอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็ขายดีอยู่นี่ก็อยู่ได้ แล้วเจ๊เอ้ยน่ะพุบเลยต้องหันได้น่ะ ไฟซ้ำ
ว่าบ่มั่นใจเนาะ
อืม
ซื้อของกินมันนอกกันนะ
นี่ของไผ่นี่เนาะ
เนี่ยไรกับมึงก็เก็บกู
ป้าน้องแอนนาก็แต่งตัวงามแท้มื้อนี้ สีส้มแป๊ดหนึง อ๋อ
โอ้
หน้าขาวเป็นแว่นอยู่เนาะ
ไปหู
นึกแท้น้องแอนนานี่
ยายเสียงมาดีบ่ล่ะคุณ
อืม
เมื่อทอดเดี๋ยวเสียงลูกก็อยู่เพื่อน
เลยบ่ได้อันนี้เขาเขาน่ะ
สิบพัน
อ้าวบ่มีก็ใส่เงินหลายเอาหน่อย
ฮะ อุ้ยก็ใส่เงินหลาย
ข่าวสารได้ก็ดี
นั่นก็ได้
กินข้าวได้เถอะ
เอาอยู่นะผู้มาสบายอยู่ไม่ได้พกเขามาเนาะ
โอ้สิไปเพื่อนคนตาย
เออน้ำเพื่อนก็ได้
ทำมาไปหน้าได้เอาทางเปื่อนมันย่อมาอีกบาท
ทางแซลมอน
ป้า นี่นะ
ป้าแล้วมาทองรับไปหน้าเลยเข้า
โอ้ยน้ำเพื่อนก็ได้อยู่
อืม แต่ใช่ว่าไหวเมื่ออายุเพื่อนสมบูรณ์ก็ทำแล้วไปไปหน้าอะไรนั่นก็ <laughs> ซ้ำกันว่าไปหน้าเลยเนาะ
บ่อยู่เพื่อนนี่ก็มีมา
อืมทำในเนาะไปกินท่านนี่เนาะ
แต่นี่บ่เคยใส่ใจ
โตไตมันมีแต่ตับ
ตับไก่บ่นี่นะ
แซ่บเลยแซ่บก็ตั้งหมูได้นิ้ว
โอ้กูดูกูอยากได้
อืม
เออแต่ว่า
ไก่
ท่านอยู่ขนาดอยู่เพื่อนผ่านเมืองนะ
เนาะ อ่ะ
ดีเลยไปเช้าใช่ไหม
แล้วมันเย็นก่อนติ
ว่าน้องตีไปไปกันดีได้บ่
ที่บ้านเดี๋ยว
ร้านค้าอยู่ในนี่ได้ก็สิซื้อยัน
อืม
เอาตายว่ามีหมูปิ้งกับบ่มี
อุ่นก่อนคนใดที่ว่ามักฮ้อนบางอย่างก็อุ่นมีเตาฮ้อนๆอีกให้อุ่น
อืม
เย็น
เออ
แม่อะไรเนี่ย ปีกชุกแล้วเมื่อก็กินรู้แล้วเฮ็ดได้ไหลเปิดว่า
ขากัน
<laughs>
เมื่อเฮ็ดได้ไหลแต่ว่าเมื่อ
เจ้าเข่าใส่แล้วเลยเนาะ
เป็นหนึ่งชุกเป็นปีกชุกแล้วบ่คักก็ปีกไหม
อืมแม่ถามว่าแซน เอาคักแล้วเราเมื่อยกินเอาแล้วเราอะ
อีกองแค่กูเอาแต่ไรปิ้งตับอันนี้ เอาอะไรก็เอาได้เนาะ
<laughs>
เลือกอันเดียวเขาก็เอาลูก
อ่า
โยมันอันเดียวมึงสิเลือกกับหยัง เนาะ
อืม
แต่ตำทั่วนี่ปิ้งไก่ได้แซ่บกว่าปิ้งตับเนาะปิ้งไก่น้อยเนี่ยอ๋อตำทั่วปิ้งอัน
นี่
โอ้
เอ้ย
ตับมันแหละเมื่อป้อนนานนะ
อ่าหมูกระดูกสิ
ยังไม่ได้ค่าข้อลูกหลาน
ตับกับมีกระดูกเนาะ
อ่ะ <laughs> อ่าเกือบเบิด
เออมีตัวนี้
มีเท่านี้บัดนี้ลูกชิ้นก็เบิด
อ่ายังถูกเรื่องของเจ้าแล้วนี่นะ เออให้ให้จับก็ว่าให้จับก็ว่าเนี่ยเป็นของเจ้าแล้วแต่มัน
อ่า ยังก้อยหูว่านั่นบ่ดี
แน่น
เออ เดี๋ยวยังกันน่าดวงดีอยู่นะฮะ ยังไม่ว่าแสนเอาทงสุดท้ายท้ายสุด
แน่นของเราเนี่ย ไม่ใช่ถุงว่าหันเลยว่า เออมา หน่อยว่าเอามาใช้หรอเนี่ยฮะ
<laughs>
ใส่ถุง
ถามหานั่นเนาะ
เออถามห้านี่นะฮะชื่อใช่หรอ
เออ
หมุนใส่ถุงใส่นี่
แซ่บบ่คือบ่แซ่บบ่ได้ติ
เออ
ให้ตัวนี้ค่ะ บ่บ่ได้เอาหยัง
ลงทุนจากล้านนี่เอามาขายอยู่โรงวัดนี่
มันซื้อหลายนะ
โอ้อยู่เฮือนอยู่
เบิดน้ำตู้เลยกะ
แต่แต่ละเทื่อไปเอาเนี่ยจากล้าน
เป็นหมู่สามที่ร้าน
ถามสี่ล้าน
พวกของสดอย่างเดียวบ่รวมอย่างอื่น
อืมเดี๋ยวเขามาอัดใส่ตู้ใน เย็นไว้
แม่นตู้ใหญ่ๆเก็บน้ำแข็ง
ตู้ที่เขาใส่อันว่าดิโลแกลมอย่างนั้นบ่
ออกไปเรื่อยๆแบบทางมันดีแล้ว
อย่าเนาะ
อย่าหันใจคือ
บ้านเรา
อืมสามสี่ล้านขายได้จากมือจ้ะสอแล้วแต่เขาขายดีบ่
บ่มี
ค่ะใกล้ตลาดที่กับเกินสองมื้อ
อืม เกินสองมื้อ
เออวัด
เดี๋ยวนะมืออื่นกับเบิดนะฮะ
คือว่าว่านี่เนาะเบิดหาล้านขายอยู่นี่กับตลาดอื่นก็คือเบิด
ขาดบ่ได้
โย่มันบ่มีตู้ได้มีตู้หน่วยเดียว
อืม
ขาด
ซื้อคันมามีตู้หลายก็ซื้อมาอัดไว้อยู่
ใช่
อืมอืม
เออมี
เพราะว่าทางยากเนาะเพราะว่าเขาอัดของสดแหละมันบ่กะบ่บ่เสียง่าย
รถเพอยู่รถแปลน
<laughs> แต่ยากอีกเนาะ
ช่วยแล้วช่วยอีก
เออเออ
หน้าเฮามาเท่านั้นเบิ่งอยู่
อืม ป้าสั่นเนาะพี่แต่ว่าทางสบุญ ขอตัวกลับก่อนบาดนี่ถามไม่ค่าไม่ขายเพิ่น โอ้ทางนี้กับเพิ่นเอาต้นออก อืม โอ้แบบบูซ่าเอาต้นขึ้นไปเลยบ่แบบหอยเงินเลยบ่นี่นะอืมแบบเขาบูซ่าเท่าไรนี่อ่ะ
ค่าทำเงินนี่แหละ
ทำเงินเลยโอ้ อ่ะเอ้ยประตูนนั่นก็สบายดีเด้อเนาะ จะไปเฮือนดีนี่บ่ โอ
โดย้
เพื่อนคนตายนี่ คนหูจักกันเนาะ
มันบ้านเดียวใกล้เนาะ
หมายว่าเฮาบ่บ่ห้อยบ่หยังก็เฮาสิอันแบบช่วงวัดสิเฮาก็บัวซาตัวที่เป็นห้อยแขวนไว้เลยเนาะ อืมโดยโดยป้าสากลับป้าฝนเดี๋ยวสิลงมาอีก ไปเดี๋ยวลง พุ่นแหละ โอ้หลานสาวก็เลยมาหาขนมเลย อืม ไปยังนะ ฮะกินมาลูกชิ้นใหญ่นี่ บ่กิน ว่าว่าลูกชิ้นนี่ ไปเนาะไปพี่น้องเอ้ยขึ้นก้อนบาทนี่ โอ้ทาง เอากะ ทางยากเซ็กสิได้อัน ขี่รถจักรเมื่อได้ดูบ่เนาะ อืม จอดรถอยู่เพื่อนป้า
เมื่อทั้งนี้กันทั้งนั้นเมื่อตกกี่ตมเช้า
ฮะ
เมื่อเราตกกี่ตมเช้า
ตกเอ็นทางห้องนี่บ่มีกี่ตุ่มได้โค้งวัดนี่ เออเมื่อทางพุ่นบัดยันนั่นเนาะ นี่แหละเพราะว่าทางยางเขาก็กรีดมาฮอดนี่ อ่า ไปกินข้าวกับหยังอันนี้ทางนี้ โดย อ่าโดยสบายดี
มึงยังกินได้
มียังกิน
พอยัง
โดยสบายดีสำนี่ยังว่ามียังกินอยู่
จักอยากกินทำไร
จักทำไรเนาะ
มาก็เขากินเขาแล้วมันกับ มันชื่อก้อยน้ำหันน่ะมากินอยู่นี่
อืมได้ข่อยก็ชื่อลูกศิษย์นะเมื่อตอนลูกสาว
ลูกสาวอยู่น้ำพ่อ
อยู่น้ำพ่อ สาว
กินแต่เมื่อ
มากินอยู่พุ่นแหละ
เขาเด้อ
ขอพูดเลยเด้อพุ่นทางนั้นก็เอาแหนมมาแล้วผู้ อ่า
เนี่ยจากเซเว่นบ่
ยังไปใส่
จากเซเว่นเมื่อคืนนี่ไปจ้างนี่ เห็นแม่น้องโตโต้ขึ้นจากเข่าเซเว่นอยู่
เซเว่น
แหนมเซเว่น คักได้แหนมไม่น่าข่อยมากระชื่อติดรถ ล่างห่อเข่าห่อยังปะนะ
ที่เขาใหญ่มากอีกเด้อพี่น้องเหมือนนี่
สัญญาณทำไปอิ่มเลย
กินลายแซ่บน้องมึงกันได
อืม
น้องเราให้กินลาย
อ่า
นุ้ยน้
บ่ได้ออกว่าบ่นี่
ต้องว่าทำลุงกับวางบนวัด
เป็นไรได้ออกจากการเฮือนชาน
บาง เครื่องไม้ตอกของร้านแกเมื่อมาแล้ว
แก้ไว้ใช่
อยู่หน้า
เอามาหน้าพี่ โอ้
เลินเด้เพื่อนน้องเลินไว้
เหลือแต่อนามัยมาเลย
อนามัย
ำน้องในเซียว
ทำความสะอาดเนาะ
น่าจะ
เซียวแล้วนั่นเอาแม่
เออ
มือน่าจะแล้ว
แม่ไอ้เซียวเป็นเล็กน้อย
เนาะแบบว่าในแบบเหมาะเจาะกันเลยเนาะ ผลกะมันมุนมันปุ้ย
ตอนน่ะ
คันโอดอีกมื้อนึงนะแม่น
ที่หามือผ่านมากูเว้นตกอ่ะนะ
อืมบัดถือมือได้ที่ว่าสร้างเพิ่นในมั่งหลังคาออกพอดี
สาวกับมันใจแล้วเนาะยัง
พอเราขอเวลามื้อเดียวเนาะ
แม่นมื้อหนึงก็แล้วดอกหั้นนะ
อืมอืมอืม
คันว่านั่นก็ตื่นมาคันว่าฝนบ่ตกนะแม่นตื่นมานะแม่นแล้วนะบ่ฮอดมื้อซ้ำเนาะเขาเจ้ามุงกันเลย
ข่อยเห็นแล้วตกใจ ว่าสิไปอันน่ะเบิ่งน้ำบัดมื้อน่ะเพิ่นปรุงนี่ได้มื้ออันใดปรุงศพมันเมาเฮ็ดพอดี พอน้ำพิงก็มาพี่ ว้า
แต่มื้อนั้นยังทางนี้ก็บ่ได้จักเลยบ่ได้จับโทรศัพท์เลยเพราะว่าน้ำมากไอ้เนาะพากันลงไปผู้ใดอยู่ต้นเนาะปลายังหัว
อืม เอาปลาพู
<laughs> บ่ได้เบิ่งเลยโทรศัพท์กันจน
เออ แบบสนใจน้ำปูน้ำปลาพุ่น
ช่วย แม่นเขาก็บ่ได้คิดนะว่าเพิ่นสินั่นสินะ
เอ อ อืมอืม
เพิ่นก็ส่งเสียงมาดอกเพิ่นบ่ได้โทร
อืม
ทางนี้ก็ลงไปหาปลาให้เคยแล้วน้องเคยเพิ่นก็ได้
ความเสียหายป้าเตอเนาะ
ว่า
หลักแสนนี่บ่อยู่เลยเนาะ
เพราะว่าเพดานน่ะ แสนกว่าหมดแล้ว
แสนกว่า เพดอก
เพดาน
ว่านะ
เพดาน
ทั้งคาสร้างแล้ว
อืม
แต่เฉพาะเครื่องเฮือนเขาเสียหายนั่นก็พอแห้งเนาะแบบว่าเป็น
โซฟอกโซฟาอย่างนี้
นี่ เปียกบ่ได้
มันสิแห้งได้อยู่บ่มันคือบ่หนาแท้
จังว่าได้นะสิก็บ่แดดซ้ำเนาะ
แม่น
บ่แห้งเนาะแต่ว่ามันเป็นนั่นน่ะนะมันเป็นเอ่อข้างในเปิดเบิ่งเป็นเป็นฟองน้ำแต่ว่ามันมันถอดถอดซักได้
บูดอยู่หั่นแหละ
โอ้ถอดซักได้ถ้าถอดซักได้โอเคอยู่
ไปอยู่เนาะ
อืม
เออถ้ามันแดดแน่นะ
มัน เป็นนวลผิวนวลผายเลย
แม่น
จะได้นั่นนะ
แต่เป็นนวลผิวนวลผายนวลยังน่ะบ่ได้ครับ
อื
เรียบร้อยนะ
ม
อ่า
ลำบากฝนตกมา
รถมือสองมือแล้วเมียนเฮือนเพิ่นยังบ่แล้วอยู่
ไป มันบ่ได้ออกข้างนอกเลย
ยากเลย
เพราะว่าเบิ่งได้แล้วเข้าก็เปียกเบิดบ่เข้าน่ะ
เปียกเปียกเอาบ่ได้เอาไปขายแล้ว
อืมบ่คายแล้ว
ขายแล้ว
วันนี้ได้น้ำหนักดีเลย
น้องเลย
เพิ่นบ่ได้นายนายลบออกบ่แบบเขาเปียกเขาหยังนี่
คนบ่ได้เบิ่ง
เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้บอกดิ
แล้วยาก็บ่ได้เปียกหลายนะพอเปียกทั้งพื้นมันเด้
พากันพา
เออ
ไม่รู้มาเลยนะเลยครับ
เพราะว่าข้าวนะมันอยู่เฮือนครัวและน้ำน้ำไหลลงจากเฮือนใหญ่ลงไปใส่ซื่อนะแต่
ๆอืม
มันเปียกน้อยนึงนะมันก้นมันนะ
ว่าตัวทั้งลุ่มนะเขาบ่ได้เอา
ๆอืม
คงเป็นตัวมันอยู่ว่าเบิ้งมัน
เปียกบ่กี่ชอบ
แม่
มั่งเลยกูเสียให้มันพ้นตก
อ่า
แปลว่า
คือท้องมึงอยู่ซั่นแหละ
เปียกบ่กี่
ถือว่า
แต่แต่ผล
ชอบหรอก
เทวดาล้างบ้านให้คือแม่น้องเชื่อว่าไอ้ดีนั่นแหละเนาะ
ลาผีบ่ได้ล่างดิ
แต่ผลบ่ตกนี่กี่จะเกิดมาแน่มากเลย
แม่น เพื่อนหลังนี่หันเป็นเพื่อนที่ว่าเราซื้ออันหลังเก่าบ่
เขาซื้อต่อ
คือต่อ
เออมีแต่
ซื้อก็ซื้อตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดตะกี้นั้นมุงหลังซื้อมุงหลังกับแอมผาก็ยังบ่แล้วอะนะตะกี้นะแต่ก็เราซื้อต่อแล้วก็เรามาแอมผาแม่น
แล้วก็ซ่อมแซมใหม่สิบ่ เออ
เพิ่นยังบ่ทันแล้วดอกตะกี้นะเพิ่นปลุกไว้ซื้อยังบ่ทันอยู่แล้ว
อ่ะลูกชิ้นนะแม่นี่ มันก็ ความเสียหาย
วันนี้ว่าที่พากันไปไทย วางแผนไว้น่ะ ที่เก่าว่าโอ้ยพาน้องโมไป
จะไปไทยน้ำน้ำมันบ่เตียงนี่บ่
อ่าก็เลยว่ามัน ยัง บ่แล้วนะยังเพื่อนการยังอยู่
อืมมื้อนี้เลยเนาะบ่เตียงไปเนาะ
แม่นมื้อนี้
ไปน้ำน้องสิงไซ
สิใช้น้องโม
น้องโม เมารถตู้ไปเลยบ่
บ่นั่นเอารถเล่าที่
ถ้าชุมเจ้าไปก็แม่นแบบเฮาไปน้ำดังสิบ่
เอาไปก็คิดว่าสิไปอ่าซอยลำหลังหั้นแหละเนาะไป
นั่ง อื
เบิ่งเวียกก่อน
ม
เพราะว่าก็น่าจะบ่ทันดอก
โดย ก็สิ
ยังเรื่องเฮือนแน่แล้วก็มันสิไป ยังเฮ็ดเฮือนอยู่เชโปนอีกหั้นนะ
เก็บงานแถบนี้ท่าเพิ่นพาไปบ่ได้กันเนาะ
แม่น
อืม
ที่ว่าถ้าว่าไอ้วางแผนไว้เนาะที่คิดว่า น้องสิงชัยกับน้องหมูบ่ได้ไปมื้อเดียวกันน่ะสิพาอาสาพาน้องหมูไป บัดนี้
พอหมู่มีหมู่
แม่นบัดนี้น้องหมูกับน้องสิงชัยหมอนัดมื้อเดียวกันบัดนี้
ตรงกันเลยวันที่
แม่นก็เลยพ่วงกับรถบ่เตียงเลยมันก็สบายเนาะมันพอดี
อืมสบายอีก
มันจังบ่เสีย
ไปเนาะ
ไปบาทเดียวสิ
รถหลายหลายเทื่อ
แม่นเมารถตู้ไปกับวันเท่าไหร่ก็
โอ้ ห้าพันบาทพุ่นแหล้ว
มื้อละห้าพันบาท
อืม
อ้า
สามหมื่นหมื่นห้า
สามล้านสี่ล้านมือสามล้าน
เนาะ
อืม
ตายแล้วนี่เนาะ
สามล้านกลัวบ่
สามล้านกว่า
ไปฮอดไปฮอดไส
อืม
ขอนแก่น
ก่อน
ก่อนแก่น
นั่นนะจะไปมกหนึ่งสี่พันเนี่ย จะไปมกหนึ่งสี่พัน
แม่นความเรา ตอนเราพาเราไปนั่นก็
เออ เดี๋ยวไอ้เมาให้ปู่ไปนะบ่
อ่ะ
แม่สี่พัน
เออสี่พัน
สี่พันนะ
มื้อละสี่พัน
ขนาดมุกหนึ่งซื้อได้นี่เนาะอันนั้นยังใครอยู่ขอนแก่น
เออถือว่าขอนแก่นถือว่าคุ้มอยู่ตัวนี้
คนแก่นยังคุ้มค่าอยู่ได้
เออ
ห้าพันเพิ่มอีกพันหนึ่งเนาะ
คุ้มกว่าเราอยู่เราที่
เอออันนี้ยังนี่ขามน้ำไปนี่แม่นรถห้องหมอห้องหมอมุกนี่
เนาะ
ของหมอมุกอินเตอร์บ่ที่ปู่ไปนะ
เนี่ยไปก็เห็นจากฝั่งลาวเขานะ ห้องหมอรวมห้องหมอ
มาหลวง
เอออืมอืม
มันใกล้เนาะเนี่ยไปก็เห็นเสีย
ฮะ
โดย
ที่แล้ว
บที่เขาอะจนค่ำจนมืดเนาะ
แม่นจนแต่ว่าโอเคได้เฮาไปน้ำเพิ่นนี่เพิ่นแบบแล้วแต่เฮาสิมาจักมุงจัก
เขามาส่ง
แม่นแม่น
มุงเนาะ
เออจนจนมืด
เบิดเมื่อนะ
บ่ได้จมบ่ได้หยังคือว่ายอมรับน้ำจิตน้ำใจเพิ่นอยู่ได้พาไป
เพื่อตัดมาที่ได้
ว่าว่าธรรมดาอยู่เลย
อ่าขนาดเฮานี่ยังมีนะสีหน้าสีตาออกนะ
คือ
โอ้หึงแท้บ่ได้ค่ะ
อ่า
เขายังว่า
ไปโอเคฉันให้ชุมเจ้ากินข้าวกินน้ำมันยังสมุกยังนั่นน่ะ
ยังบริแพงนะ
มุกกระดูก
มุกไก่มุกไก่
มุกลูก <laughs> มุกลูกก็ได้ โอเค
หยอกหยอกพอได้หัว
เนาะสบายดีเด้อโดยไปทำให้บุญก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้ไว้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะปัว
ไก่ไก่ไก่หอยกันนะ
มันก็หิว
ที่มดเลยแล้วเอื่อยนะไก่นะ
งวกเบิ่งบัดนี้เป็นจังป้างบัดนี้เนาะ
ตัวใหญ่ มือได้สองสามช่อง
โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อสบายดีสบายดี